มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขอแสดงความเสียใจนักวอลเลย์บอลสาวจบชีวิตตัวเองคาบ้านพักค่ะ วันที่ 1 สิงหาคม 2563 เว็บไซต์ JTBC News รายงานว่าโกยูมิน อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงมืออาชีพอายุ 25 ปี ถูกพบเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านของเธอนะคะ ในเมืองกวางจู จังหวัดคยอกกี เมื่อเวลาประมาณ 9:40 น.ตามเวลาท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นเปิดเผยว่าเพื่อนร่วมทีมของโกยูมินนะคะ โทรศัพท์หาเธอหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถติดต่อเธอได้ตลอดช่วงเช้า จึงได้เดินทางไปหาเธอที่บ้านนะคะ ก่อนจะพบว่าเธอกลายเป็นศพแล้วค่ะ จึงรีบแจ้งตำรวจทันที ภายหลังจากการตรวจสอบนะคะ เจ้าหน้าที่ไม่พบร่องรอยว่ามีการบุกรุกจากคนภายนอกค่ะ รวมทั้งไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม จึงสันนิษฐานว่าโกยูมินนั้นเลือกจบชีวิตด้วยตนเองค่ะ โกยูมินได้รับคัดเลือกและก็เปิดตัวในฐานะนักวอลเลย์บอลมืออาชีพเมื่อปี 2556 เธอเป็นที่รักจากบุคลิกที่โดดเด่นแล้วก็รอยยิ้มที่สดใส ก่อนจะมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ลงแข่งขัน กระทั่งเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเธอได้ประกาศลาออกจากการแข่งขันวอลเลย์บอลมืออาชีพ หลังจากลงแข่งขันในฐานะสมาชิกของทีมฮุนได ฮิสเตท ประจำฤดูกาล 2562 ถึง 2563 ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนคดีและยังไม่มีการเปิดเผยสาเหตุหรือว่าแรงจูงใจ ที่แน่ชัดนะคะในการเสียชีวิตของอดีตนักวอลเลย์บอลสาวมืออาชีพรายนี้ค่ะ ขณะที่สื่อท้องถิ่นรายงานเรื่องของการเป็นโรคซึมเศร้าของเธอจากการฝึกหนักในทีมนะคะ รวมไปถึงความกดดันจากสื่อโซเชียลเรื่องของฟอร์มตก ซึ่งคาดว่ามีส่วนทำให้เธอประกาศอำลาจากการแข่งขันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ